ถามว่าทำสวนในช่วงนี้ร้อนไหม ตอบเลยว่าไม่ครับ เกรียมเลย วันนี้พิมพ์เขาก็เลยจัดพัดลมไร้สายจากOSUKAมาให้ผม หมดปัญหาเรื่องการต่อสายไฟ เพราะพัดลมตัวนี้ใช้แบตเตอรี่ไร้สายพกพาสะดวก อุปกรณ์ก็จะมีแบตมาพร้อมสายชาร์จ และพระเอกของงานนี้นี่เลย ตัวพัดลมจากOSUKAดูพิมพ์เขาจะตื่นเต้นกว่าผมอีกนะ ต้องบอกตามตรงเลยว่าแค่ดีไซน์ตัวเครื่องเนี่ยสำหรับผมคือเท่มากๆ และที่สำคัญเลย คือวัสดุของพัดลมตัวนี้แข็งแรงดีมากๆครับ เหมาะกับการพกพาแบบลุยๆ ถ้าชาร์จไฟเต็ม เปิดระบบเบาสุด ใช้งานได้ถึง แปด ชั่วโมงเลย น้ำหนักเบา ขนาดกระทัดรัด มีไฟ แอล อี ดี built-in มาในเครื่องด้วย ที่สำคัญกว่านั้น แบตเตอรี่เนี่ยสามารถใช้กับอุปกรณ์อื่นๆของOSUKAได้หลากหลายเลย อากาศร้อนๆ ลมไม่ค่อยมี ก็ต้องขอแรงเจ้าเครื่องนี้ ช่วยให้อากาศเย็นขึ้นหน่อย ใช้งานง่ายมาก ไม่ต้องประกอบอะไร นอกจากใส่แบตแล้วใช้งานได้เลย ปรับองศาขึ้นลงตามต้องการ ความแรงก็ปรับตามใจได้เลย แบบนี้ค่อยรู้สึกดีขึ้นหน่อย สงสัยมีคนติดใจเครื่องนี้หนึ่งอัตรา นี่ตกลง พิมพ์เขาเอามาให้ผมใช้จริงๆใช่ไหมครับเนี่ย ไม่ว่าจะนั่งทำงานอยู่ที่ไหน ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อน นอกจากจะช่วยพัดให้เย็นแล้ว ยังช่วยเป่าฝุ่นเวลาทำงานได้ด้วย และนี่คือไฮไลท์ที่เป็นข้อดีของพัดลมตัวนี้ เขาออกแบบมาให้สามารถแขวนไว้ด้านบนได้ด้วยนะ เหมาะกับการพกพาไปใช้งานได้หลายสถานที่จริงๆ ผมกำลังทำโต๊ะยังไม่สะดวกให้วาง พิมพ์เขาก็แขวนให้ผมซะเลย ไม่อยากอวยนะ แต่ต้องอวย เพราะของเขาดีจริง ตอบโจทย์คนทำสวนแบบผมมากๆ ที่ต้องเดินไปเดินมา ทำงานมุมนั้นบ้าง มุมนี้บ้าง ถือเป็นตัวช่วยดีๆให้กับคนทำงานในสวนเลย ถ้าอากาศดีๆเนี่ยก็มีเวลาทำงานได้เยอะ งานก็เสร็จไวขึ้น ดูเหมือนพี่ติ๊บจะชอบ สงสัยต้องสั่งมาเพิ่มให้เด็กๆใช้ต่างหากแล้ว กิจกรรมสนุก อากาศผ่อนคลาย อารมณ์ดี เพราะมีตัวช่วยดีๆ อย่างพัดลมไร้สายจากOSUKAของดีจริงต้องบอกต่อ